สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับโดรนของจีนนะครับว่า พวกเขาจะสามารถเอาชนะสหรัฐได้อย่างไร ในขณะที่จีนนั้นกำลังครองตลาดวัตถุดิบสำหรับการผลิตโดรน ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายต่อความมั่นคงของสหรัฐด้วยหรือไม่ เรื่องนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับ ซึ่งผมจะมีเรื่องราวข่าวสารมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามกันในทุกๆวันนะครับ เอเชียไทม์นั้นเขารายงานนะครับว่าบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สองถูกนำมาเล่าใหม่เพื่อเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิรบสมัยใหม่ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อังกฤษที่ต่อสู้เพียงลำพังสามารถเอาชัยชนะเหนือ เอาชัยชนะทางเรืออันน่าทึ่งด้วยเทคโนโลยีใหม่ โดยการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีกองเรืออิตาลีที่ท่าเรือทารันโต สร้างความเสียหายแก่เรือรบอิตาลีสามลำและเรืออื่นๆอีกหลายลำ โดยที่กองทัพเรืออิตาลีไม่ทันได้เห็นศัตรู แต่เพียงหนึ่งปีต่อมาแม้จะมีชัยชนะดังกล่าวผู้นำกองทัพอังกฤษกลับไม่เชื่อว่าเรือรบที่กำลังแล่นในทะเลจะถูกทำลายด้วยการโจมตีทางอากาศได้ วินสตัน เซอร์ชิล จึงส่งเรือรบเนี่ยนะครับ เอช เอ็ม เอส Prince of Wales แล้วก็เรือลาดตระเวน เอช เอ็ม เอส Repulse ไปขัดขวางญี่ปุ่นที่สิงคโปร์ ผลก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดญี่ปุ่นสามารถจมเรือทั้งสองลำได้อย่างง่ายดาย เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าโลกเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน พลังทางอากาศก่อให้เกิดการปฏิวัติในกิจกรรมทางทหาร เรือรบหุ้มเกราะที่เคยเป็นอาวุธล้ำค่าที่สุดกลายเป็นอาวุธล้าสมัยในทันที จนมาถึงปีนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เราอาจกำลังเห็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เมื่อยูเครนได้แสดงให้เห็นถึงพลังของโดรนราคาถูก ในการโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย หลังจากที่รัสเซียย้ายเครื่องบินเหล่านี้ออกห่างจากระยะโจมตีปกติของยูเครน ทางยูเครนก็ส่งรถบรรทุกที่บรรจุโดรนพลาสติกขนาดเล็กใช้แบตเตอรี่ เข้าไปในรัสเซีย เมื่อรถบรรทุกเข้าใกล้ฐานทัพอากาศ โดรนก็โผล่ออกมาและเริ่มระเบิดเครื่องบินทิ้งระเบิดที่จอดอยู่บนพื้น แม้จะไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด แต่ทุกฝ่ายยอมรับว่า ยูเครนสามารถทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดรัสเซียได้หลายลำ อาวุธยุทธยุทธศาสตร์ราคาแพงมหาศาลเหล่านี้ถูกทำลายด้วยของเล่นที่ใช้แบตเตอรี่ สำหรับสหรัฐบทเรียนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากว่ากองทัพสหรัฐก็สร้างขึ้นจากแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ราคาแพงและหนัก เช่นเดียวกับรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินรบ และรถถัง เครื่องบินรบล่องหนอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง แต่ละลำมีราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ และรถถัง เอ็ม วัน เอ วัน อับราม ราคามากกว่า สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในกรณีสงครามกับจีนมูลค่ามหาศาลนี้ อาจจะถูกทำลายด้วยโดรนพลาสติกราคาถูกที่ใช้แบตเตอรี่ และสหรัฐก็มีขีดความสามารถในการผลิตด้านการป้องกันประเทศที่จำกัด จึงไม่สามารถทดแทนสิ่งที่สูญเสียได้อย่างรวดเร็ว ขณะนี้นักวางแผนทางทหารทั่วโลกกำลังพยายามหาวิธีป้องกันการโจมตีแบบที่ยูเครนใช้ มาตรการรวมถึงที่พักพิงเครื่องบินที่แข็งแกร่งขึ้น ระบบป้องกันทางอากาศหลากหลายรูปแบบ และการเฝ้าระวังการขนส่งสินค้าที่ดีขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไร โดรนราคาถูกที่ใช้แบตเตอรี่ได้เปลี่ยนแปลงเกมสงครามไปแล้ว คำถามก็คือว่าทำไมสหรัฐจึงไม่สามารถทำแบบเดียวกันกับจีนได้ในกรณีเกิดสงคราม ถึงแม้ว่าสหรัฐจะเป็นผู้ประดิษฐ์เทคโนโลยีโดรน แต่ในปัจจุบันส่วนใหญ่ใช้ระบบขนาดใหญ่และราคาแพงอย่าง เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ซึ่งแต่ละลำมีราคา สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีเพียงไม่กี่ร้อยลำเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม โดรนที่ใช้ในการโจมตีของยูเครนเป็นโดรน เอฟ พี วี หรือว่า First Person View ขนาดเล็กที่ใช้แบตเตอรี่และติดระเบิด ราคาเพียงไม่กี่ร้อยถึงไม่กี่พันดอลลาร์ต่อลำ ปัจจุบันยูเครนผลิตโดรนเหล่านี้ได้หลายพันลำต่อวัน และคาดว่าจะผลิตได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ลำในอนาคต โดรน เอฟ พี วี ไม่เพียงใช้ในการโจมตีระยะไกลแต่ยังกำลังเข้ามาแทนที่อาวุธชนิดอื่นๆในสนามรบ สามารถที่จะทำลายรถถังได้ และปัจจุบันคาดว่าเป็นสาเหตุของความสูญเสีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสนามรบมากกว่าปืนใหญ่ ซึ่งเคยเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามแบบดั้งเดิมด้วย ทั้งไต้หวัน อิสราเอล และยุโรปกำลังลงทุนในโดรนและระบบต่อต้านโดรนอย่างเร่งด่วน แม้กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็กำลังพิจารณาซื้อโดรนราคาถูกที่ออกแบบโดยบริษัทสตาร์ทอัพแทนที่จะใช้โดรนราคาแพงจากผู้รับเหมาด้านอาวุธรายใหญ่นะครับ แต่ปัญหาสำคัญคือองค์ประกอบของโดรน เอฟ พี วี ล้วนมาจากจีน โดรนประเภทนี้ประกอบด้วยชิ้นส่วนพลาสติกที่ฉีดขึ้นรูป ชิปคอมพิวเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำจากแม่เหล็กถาวร rare earth และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สหรัฐสามารถผลิตชิปคอมพิวเตอร์ได้ แต่ส่วนประกอบอื่นๆ ล้วนแล้วมาจากจีน จีนทำการฉีดขึ้นรูปพลาสติกประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลก ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ และควบคุมการทำเหมืองและแปรรูป rare earth ที่ใช้ในการผลิตแม่เหล็ก เมื่อเร็วๆนี้ จีนได้ออกมาตรการควบคุมการส่งออก rare earth ไปยังสหรัฐสร้างความวุ่นวายในหลายอุตสาหกรรม ที่สำคัญที่สุดก็คือแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของโดรน เอฟ พี วี จีนมีกำลังการผลิตแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแม้จะมีความพยายามของรัฐบาลโจไบเดนในการส่งเสริมการผลิตแบตเตอรี่ในสหรัฐ ผ่านพระราชบัญญัติลดอัตราเงินเฟ้อ แต่รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์และพรรครีพับลิกันกำลังยกเลิกนโยบายดังกล่าว ร่างกฎหมายที่ผ่านโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครีพับลิกันจะตัดเงินอุดหนุนสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ ยกเลิกแรงจูงใจในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า และเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรายปีจากเจ้าของรถไฟฟ้า นโยบายเหล่านี้กำลังทำลายอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ของอเมริกา โดยในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ มีการยกเลิกโครงการมากกว่า สอง ปีที่ผ่านมารวมกัน การโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียโดยยูเครนแสดงให้เห็นว่าการตัดงบประมาณอุตสาหกรรมแบตเตอรี่เป็นการกระทำที่ไร้เหตุผล และแบตเตอรี่นั้นก็คือพลังงานที่ขับเคลื่อนโดรนยูเครนที่ทำลายกองทัพอากาศรัสเซีย หากสหรัฐไม่ผลิตแบตเตอรี่ก็จะไม่สามารถผลิตโดรนที่คล้ายกันได้ในกรณีเกิดสงครามกับจีน น่าเสียดายนะครับที่นโยบายปัจจุบันมองแบตเตอรี่เป็นเพียงประเด็นสงคราม วัฒนธรรมแทนที่จะเป็นประเด็นความมั่นคงของชาติ หากผู้นำสหรัฐไม่ตระหนักถึงความสำคัญทางการทหารของแบตเตอรี่ รวมถึงแม่เหล็ก และก็การฉีดขึ้นรูปและโดรนในทันที สหรัฐอาจจะต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับกองทัพเรืออังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือว่ากองทัพเรืออิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่ไม่สามารถปรับตัวต่อการปฏิวัติในกิจการทหารได้ทันท่วงทีนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นบทความจากเอเชียไทม์ที่ได้ออกมาแสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของสงครามนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปกลยุทธ์ต่างๆนั้นก็เปลี่ยนไปดังนั้นจะต้องมีการปรับตัวให้ทันนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับ ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน นอกจากนั้นท่านยังสนับสนุนผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาทนะครับ ก็สามารถร่วมสนับสนุนได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันในข่าวที่ท่านชื่นชอบ หรือว่าท่านนั้น จะสนับสนุนนะครับ เป็นการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ